มาติดกลางๆเลย
เน็ตเฮามันบ่ดีถ่ายทอดสดได้อยู่บ่
ดีอยู่มันเอียงอยู่ซื่อ
ได้แล้วบ่นี่
เออ
นะครับเอาหัว
กรุณาหมุน
อีแพ้
เป็นบ่ให้ตั้งแนวนอน
บ่จังไดลูกเนี่ยอีแพ้ ได้ครับ
เขาไปเรียนที่ตลาด
เออไปเรียนนะครับเขาไม่ได้แต่งไปตกอุบลเด้ ไปได้ไหนบนนี่แพ้แพ้หน่อย
แม่บ่ทันได้ตั้งหัวข้อซ้ำเนาะ แม่บ่ทันได้ตั้งหัวข้อซ้
แต่เขามาเที่ยงบ่
ำลงว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ยังบ่เคยไลฟ์สดจักเที่ย เอาทางผู้ทางผู้สาวผู้ผู้สาวกินข้าวหนุ่มก็บ่กินข้าวนำเขา กินไปข้าว
ตัวเนาะ อันได้โทรศัพท์เป็น
เสียหลายน้ำก็บ่กินน้ำใหญ่
เอาเข้าไปกินมาแล้ว มันสิบ่เป็นแห้งบ่มีแห้งไปจับไปดิ มา เนี่ยเนี่ยเอา
ยังว่าไอ้ยอดเนี่ยสารคามยังว่า
น้ำกินข้าวได้ไหมเบิ่งเอาบ่หลา
เอาไปนอนเปไป
เยี่ยมแล้ว
ฟังฟัง
เขาเท่าอยู่ได้
ถ้าลาบ่กินข้าวหลายบ่มีแห้งไปจับปลาอีกจังน้อยบ่แม่นจับปลาดิ
อยู่
เพิ่นสิพาไปงุ้มหอยได้บ่ดิ
แค่ไหมนี่ตัว
ไหมนี่
เออ
นี่เด้
นี่ตัวไหมนี่ตัว
ไปทุกบ่ละมือน่ะนี่
บ้านบ้านพ่อใหญ่ไปอ่ะน่ะ
นี่เดี๋ยวเมียเมียเราที่ไหนล่ะ
มาหมูเต่าเลย
เลยเรียกกันก็
ก็นั่นเนี่ยไหม ลุงไหน
ว่าจักคือกัน
มืดเนาะ ก็สินอนคืนอยู่บ่ มันสะท้อนแสงหรือเปล่านี่
ตามอยู่ตามอยู่
นี่มาเลยมาเอารถพี่
แก้วไผกระเทศ บ่ฮู้
แม่ครับมั่วเห็นบ่คนน่ะ
ที่เนี่ยสิที่มั่วเนี่ย
แม่
ค่อย
เราไปไส
แต่ว่าแต่ว่าเขาอยู่หรอกโลกไปขาย
บ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งทางพุ่นกัน ไปเบิ่งทางพุ่นย่างปลากัน ก่อไฟ
โอ้ยเยอะตัวแล้ว
เออย่างหมดมือแล้ว สัญญาณเน็ตข่อยก็จักได้เรื่องบ่ได้เรื่อง มาหน้าบ่มีสัญญาณเด้อนี่ สิเผาป่าได้บัด เผาป่าแผนกดังไฟ เอาดังรถเจ้า เจ้าก็ไปใกล้ไฟแต่ก็ฮ้อนเนาะบ่อย
หางมันจังไก่มา
นั่นเอามาเฮ็ดหยัง
ยัดเอ็ด
บ่ยัดหัวมันละเอียดเอาเกียร์โลดเปียงยัดอยู่บ่
เกียร์รวด
เผาเกียร์โลดเปียง
เอาเกียร์
อืม
ของห่างว่าถึง
เฮ็ดหยัง เขาเจ้าหาทางออก เอาปลาออกบ่ได้อยู่พี่หนูแล้วอีแม่ละห้องอยู่ว่าเอาปลาออกจังไดจังใดอยู่
นี่กดลงนี่
กดจังไดใส่
กดจักวางกด
โอ้เจ้าของบ่มาจังซั่นละพักกัน พักกันเฮ็ด สุดทุกคนได้เดี๋ยวนี้ แนวแนวบ่แม่นของเจ้าของเนาะ
ยืดตรงไป
บ่ได้กดกดใส่มันนี่กดอยู่เตีย
แจ้งที่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ห่วย
ภาษาอยู่หันอยู่นี่
ใส่
เอาสิเรียกไป
มันปลามันไปบ่ได้ มันปลามันไปบ่ได้มัน
เดี๋ยวหาอยู่ว่าหัน
ปัจจุบันพัฒนา
เต็มขวดแล้วหนู
ไม่วัด
ครับผม ยุดตรงกลางกับเนี่ยนั่นที่เพี้ยนนี่ โรงเรียนน้องกลางบ้านเลยที่ตรงกับไปเลย
เมียไปเราก็เสนหน่อย
งานโรงเรียน
ที่ตรงที่ตรง
ที่ตรงไปที่ตรงไปก็ เพื่อนหนักเพลง เขาจะเรียกปุ๊บเขาจะเรียกไปเรียกภาษาคือคือหัวมุมแม่
ที่บ่มีด่านก็บ่บาดนี้
มันบ่มีหรอก
เอาสิไปย่างหยังเนี้ยเห็นด่านแล้วก็จอดตัวเออ
ครับผมได้บอก ออกจากบ้านเจ็ดโมงสิบสิบนาที เขาก็มาตรงนี้ไม่
เปิดเลยเดียวกันแล้วพวกเจ้าน่ะ มาก่อนเจ้าน้อยเดียวนึง เออ เอาหัวบ้าน
ตายคักๆตัวนี้
นั่นเอ
ย่านตายอยู่ดอกตัวนี้
ตัวไหนตาย
เอาเขียวไป
ไก่บ่
จับอีกแล้วตัวนี้วะ
เนี่ย
จับเลย
เขาเจ้าใส่ขี้ ไม่เขาเจ้าใส่ขี้
อืม ไป ไปคือขาลอยอยู่ก็
บ่ครับ
บ่ก็มีผู้ใดเนี่ย เขาจะมีการไต่เรา
เอาคือย่างกันเถอะบาท
กินแล้วล่ะครับ
ว่ากินจะกินซ้ำแต่บนเขาอะไร
อย่าอายอย่าเกรงใจ ได้ได้อายอด
ไอ้จัง
เมียผมมันว่าผมอ้วนผมเลยยางดูดู
มาเรื่องยามมัน เห็นกันน่ะ
ได้อายอดเออ
แห้งอีกเจ้านายผลิตไปมุ่ง
กันเร็ว
เอาไปขังช่วงไปที่บักลาถึงกับพ่อหุ่นช่วงน่ะถึงกับพ่อหุ่นลูกขังไว้เออขังมาตลาดว่ากัน
เนาะบ้านนี้เนาะ
นั่นแหละลูก
เนาะ
ไปไป
เออแม่จะเอา
เออ
เอาลูก
เอา
เดี๋ยวไปยังไงตี
เจมันเรียนออกเด้อ
เอาไว้ตรงนั้นเลยลูกมันไม่หนีหรอกเอาข้าวมาปล่อย
ก้อนก้อนก้อน
เอาข้าวไปมันกินแล้วก็เอาเรากี่ตัววะ
ต้มน้ำ
คนนั่งที่บ่นั่งเยอะไม่เอา
เดี๋ยวไปขี้ว่ะ
ไก่เนี่ย
เดี๋ยวให้มันไอ้แม่มันมากกว่าแม่ก็จีเดี๋ยวแม่ก็จีเอาไปผูไปสองตัว
โอ้แม่ก้อน
เราก็หูก็ดีดิ
ว่าไงเยี่ยมหน่อยที่ต้องมาแล้ว
ว่า
เอามาใส่ที่หลังหน่อยนะเอา
มันเรียกไว้มัน
ไก่ตีหมอน่ะ
งามมันขายเลย
แกยอมปื๊ด
นั่น
นี่สิจงไปอยู่
เออบัดนี้นั่นเอาข้าวปลาข้าวปลาเพราะว่าเจตอนนี้หนอง
ยายเรากินหลายถอดสิเปลี่ยนเสื้อเราอยู่เอก
ลาตีมาได้ละลาตีที่เนี่ยเปียก
เดี๋ยวตรงไปใช้ตลาด
อยู่ในบ้าน
ตีก็บอกมาบ่เห็นบ่มาหาปีแต่กันจังเมียจักเป่าเมียส่งกันยังไว้
ย่างมันเลี้ยงมันไปหาเอากันดีแต่ดอก
เอาไปจูสู้มันได้หน่อยหน่อยเอาไปเอาแบ่งเอาไปจูสู้กับหมูคนเนี้ย
ควรรับวัน
แล้วแม่จะช่วยอีกช่วยแบ่งเหรอ
อะไรให้ดูวะเนี่ย
มาต้องหาเป็นไอ้นั่นนี่เนี่ยเขาแต่มาว่าสันดอก
ต่อกินมันต้น
ใช่
พอขาดยุ่นเดี๋ยวมันอุ่มปวดไปนั่ง
ย่างไปหา
เราไปทางไหนแล้ว
ไปหาคุณเด็ก
ทางเหนือผม
มีเรื่องมีเรื่องถุงเกลือเลย
ขอเงินไม่เอาเรา
กินเบื่อเบิดอุ่มไปเนี่ย
ผมไอ้ผมก็มาถึงบ่เมื่อนี่
เดี๋ยว
ผมหนีไปมันม่วง
นี่แต่ของเงินแม่เฒ่ากินเรา
อืม
แม่เฒ่าไข่บ่ครับบัดนี้
เบิดตัวนั้นขวดใหญ่พี่
แล้วมีลูกสาวอีกว่า
นี่ดิ
เอาเสีย
เออ
ป้าฝังมันแล้ว
พี่พีกลับมามาเบิ่ง
ที่ดีแท้สำหรับว่า
แม่เป็นคนละทาง อันจะให้ขวดน้อยบ่เอา
เออ
ขวดใหญ่
แม่งจะข้ามไปซื้อดูครับ
ได้ขวดใหญ่แล้วอุ้มเอาไป
โอ้ยหักมาคักแล้วเนาะ
เอาอัน
ขวดเรียนปานเนี่ย
เมื่อไหร่ครับ
แต่เป็นเมียอุ้มบ่
ลุงได้บ่เอาได้บ่
จมเนี่ยบาดบาดเนี่ยลูกมัน
ต้องคนตกน้ำอ่ะ
เดี๋ยวได้ไหมเห็นแล้วดิ
วัดเรา
แม่ง
วันเราแต่เนี่ยต้อง
มอเตอร์ไซค์เหรอยกคนเราเกเรยุ่งสิเราคนเราเขาว่าไป
บ่แต่
เอาน่ะ
เอาเอาอีหยัง
คือคือได้นอกเป็นบาเมียตายก็จะได้ตัวเราเหีย
แม่ง
เอาเราเน็ตไปนี่นี่รถล่มเออบ่เป็นไรวะเราบ่แตกว่าหั่นตาคนน่ะบ่
ต่อมาเลย
เห็นว่าเขาเห็นเนี่ยอยู่
นั่นล่ะกันจังว่านั่นล่ะมอเตอร์ไซค์ล้มจับคนเราเกเรจริง
คนเราตั้งกันได้ดีจะขวาจะเป็นจังไดหน้าบ้าน
ไม่เป็นไร
ห่วงกันห่วงเรา
ห้องน้ำล้างห้องไปล้าง
เอายังไงเรากิน
ไป
กินแล้ว
ไก่แม่งไปกับลูก
ไม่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 เอามาหรอกเพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ป้าแล้วกินเลยเด้
น้ำมากินมาละ
บ่ย่านดอก
เมียดิ
ฮะ
สิอยู่นี่อีกจักอาทิตย์
ตอนก็บ่มักมักแต่น้ำ
ไปกินกันจะมากี่ไอเนาะ
บ่เสียดอก
แม่ไปตักส่งไปมา
ก็ไปกินน้ำมูกไปนั่งน้ำมูก
พ่อดอกครับพ่อดอก
เอามือได้ต้องมาหาสิได้ต้องมาบ่อืมรวดมาอยู่กูบ่ได้อยู่ประทัน
คุยอยู่มันว่าบ่ได้รถมันรถคือเมียอยู่บ้าน
มันอยู่บ้าน
กินตั้งแต่ได้เป็นบ่
มาแลนรถอยู่บ้าน
มาแลนของของ
คือมาแลนของแนะนำบริษัทที่เขา
เผาห้องเผาเนี่ย
คือมาของแม่โคตรงน้ำตาลบ้านเขาสร้างของ
เพิ่นมาแลนอยู่บ้านว่า
รถกับรถแนะนำบริษัทนั่นแหละแต่ต่อเวลาเขาบอกที่ยังในโรงงานเลย
ต้องรับยังเดี๋ยวครับต้องกินยังได้
คือจ้างเงินพวกกัน
เคย
แล้วเรามามุติเคยนี่
เออขายนั่นล่ะ
ตอนนี้เราก็ไปยุ่งน้ำแม่โคเลย
กันเนาะเอิ้นกินข้าวนั่นนี่กัน
บอกเขากินข้าวเขากินลาเขาดิ
แจกเบอร์ชั่วนะไหนไหนเขา
เป็นคิวไปคิวไปก็
เออ
เดินต้องของแห่ง
ช้างก้อนบอกแม่นะ
ไปซื้อของ
พี่ช้างพี่ช้างฝุ่นฝุ่นไม่เอา
รถไม่บ่มือมือไม่มือสองมือไม่กันรถตู้แนะนำบริษัทที่เขาเขาก็ใส่กิโลละเจ็ดบาทเลยนะรถตู้คือ
ขาย่างกินไม่ไหมเนี่ยนะสูงห
วันเดียวคือแนะนำบริษัทตอนแรกว่าโจ
ขาแล้วขาอยู่แล้ว
เนี่ย
ย่างอยู่
ดาวก็หอดก็เลยก็เลยไปตู้คือ
อืม
เออไปนี่ไก่เยื่อนถ้าหนึ่งไก่เปล่าเนี่ยเอาไปยี่หุ่นเลย
มันก็เตะปืนบ่จังมือจนนี้
ปกติ
สองสี่คน
พอดีนี่ลุงปุ่นมันมามาเฮ็ดเนี่ย
เออ ว่ากระจกหลากอยู่ดีซอยเขาไม่มีผู้หนุ่มเสียจะคนเลย
นุ่งนั้นมันท้อง
นุ่งเงินในมันห่อนน่ะ จะไม่เติมเป็นเลยก่อน ถ้าที่ทำนอนนอน ถ้าที่เป็นห้องโล่ง เขาอยู่ใช้ประตูนี้เอาไป
ต่าง ว่าเพิ่นสิบ่กวน
เขาอยู่ใช้ประตูใช้ประตูนี้ แต่ว่า น่ะน่าจะพิธีใช้ประตูห้องบ่ใช่ครับ
ฮะ
ตามใจผู้รู้นั่นนะ
นี่ล่ะสิตอกมาอีกอยู่นี่ตอนนี้กับตอนข้างๆแต่บ่ทันได้มีเงิน ตอนนี้เฮ็ดซ้ำนี่ก่อนนี่
เออค่อยเป็นค่อยไป
มันแล้วอะ
อยู่นำกันซื่อๆแค่คาเซา
เนี่ย
อืมเอาซะดีเลย
เออร่างร้านใต้เขา
กันเดือนหนึงแปดพันแหมมันบ่ถ้าสองคนก็สี่พันก็สิที่ ก็มีหมู่เฮ็ดกับข้าวใส่กันกันตลอด
เออได้เดี๋ยวมัน ก็ธรรมดา
เขาเอิ้นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าลุ่มเนต
ร้านใต้เจ้ามาเก่า
โอ้ยอยู่ตรงกินปลา
เป็นนี่บ่
บ้านดอนกับป้า
อืม บ่ได้แต่แตกน้ำเย็นน่ะถึงมาดอนก็พา อ่า กินเจ้าของแหงแล้ว
แดงว่าหัน เขาอยู่ในห้องแอร์ย่างเข้าไป เขาบ่ออกแอร์ เออ ว่าเห็นกันบอกว่าแดง เออเดี๋ยวเขาสิโทรหาเพิ่น เดี๋ยวนี้เด้ออยู่ไหน อยู่บ้าน
เขาเขาป่า
เผาปลาเป็นแสบแต่ทางผมไปเบิ่งเผาปลากัน บู๊พ่อใหญ่เป็กแล้วเผาปลา เผาปลาตากแดดแห้งแลระบาดในผัวข่อย ไอ้ยาแผนกเผาปลา อุ้ยอุ้ย ปลาเผาได้
แล้วก็พริกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ปลาก็สิสุกแล้วเด้อปลาเล็กน้อยปลา สูบ่ได้ตนน่ะสูเลยสูก็บ่มาขี่
แป๊บนึงลูก
แห้งดำบ่ได้ เออดีว่ะ ดีก็เต่าน้อยเฮาอีกว่ะ เฮาซื้อสักอันได้เป็นหยัง จักบาทวะนี่
สามไม่ที่ละห้าบาท
ติ มากินปลาเผาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
แป๊บนึง แล้วก็พริกเกลือเลย ทานกำลังกะ ทานกำลังกะแป๊บนึง
ปลาเผา ก็แซ่บคัก ปลาอีเหลียงบ่ต้องเอาเด้อเอาไว้ให้หลาน ปู่เมีย
เผาเกลือ เกลือล้วนๆนะว่าเผาเกลือเลย
เออกะเพราเกลือละจั่งซี้ล่ะเนาะ
โวออกไปนอกรักเอาว่าเนี่ยบุญมาแน่น่ะ
สบายแล้ว
มีนุ่มกับข้างต้น
แม่ว่าตำไหน
มามันดำแล้วพอแล้ว
บ่ตำน้ำไอ้น้ำจิ้มเลย
ไม่แล้วพอแล้ว
เออ บ่ตำ
พอแล้ว
บ่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่จักหน่อยบ่
อืม พอแล้วนี่พอแล้ว ซุ่มปาน นิ่นนี่พอแล้ว
ใส่ถาดมา
หันค่ะ โอ้ย เอามือหยิบเอาจ้ามันสิขาดเอามือหยิบเอา อันนี้
อ๋อมันฮ้อน
มามา
นั่น
เออคนจะหยิบดอก
เจ้าเสียข่อยเป็นหยังนี่เจ้าเป็นหยังเจ้าคือ
จะก็กดคักเลย พ่อละเด้ เดี๋ยวตาประคอนั่นไว้
ไปก่อน เดี๋ยวตัวนี้อยู่
ตัวนั้นมาเออ มาหมดจะคู่กัน
ฮ้อนไป
มามาไป ปาไปก่อนให้ก่อน นี่บักฮุ่งน่ะคือยังแม่ ให้บักฮุ่งน่ะ
ฮ้อนแดดคุณแล้วนอนฮ้อนย่างปลากูย่างปลาอยู่
ตายแล้วโทรศัพท์ก็ฮ้อน ก็คือสิบ่ มีบ่ส่ง
เบิ่งเนี่ย
โอ้ยอยู่บ้าน
นี่แหละ บ่ได้อยู่ในเจ้า ธรรมดาอยู่ ไม่เห็นปอกแกแกก็ต้องพกอยู่ท้องแบบ
อันนี้เฮ็ดเองเบิดบ่ครับ
แม่น
บ่ได้จ้างเลย
กระ เออกระจ้างเพิ่นนั่นละ กระจ้าง
จ้างเพิ่นยกมุ้ง
ทีมงานนำกันนั่นละ
ยกพวกหลายปานใดก็
สองหมื่นห้า
ที่เขาตีเป็นตารางเนี่ย
สองหมื่นห้าค่าสร้าง
ลายยัดกินแล้วได้ลูกน้ำแข็งตัว
ได้ซ้ำนี่น่ะแสนน่ะโอ้ได้ซ้ำนี่เงินแสน
แม่น เบิดสามแสนนี่
เงินแสนนี่แม่น
ได้สิแล้วนี่สามแสนครับนี่
ได้แต่แค่นี้เงินแสน
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
อะไรลูก ลงหมดเลย เอาข้าวไหม
บ่แพงแต่ค่าแรงล่ะ
มาก็ไผล่ะ
ถ้ายกมุ่งนี่สองหมื่นห้าบ้านนี่หาค่าแรงของเอาออกเหลืออยู่สองหมื่น
บ้านอีนามาน้ำอยู่บ่อีบ้าน
เออบ่ได้จ้าง
ก็ซื้อก็ก็แก๊กๆอันนั้นอันนี้น่ะบวกแล้วแสนน่ะซ้ำนี่นึง
เนี่ยค่ายกมุ่งนี่สองหมื่นห้าไอ้สองหมื่น หาค่าแรงของเอาออกมันก็เหลืออยู่หมื่นห้า เอาก็ได้อยู่ห้าห้าพันแล้วก็ได้มาซื้อปูนนี่แหละมาแอม
เพียบ่ได้มันเป็นรัดกินบ่จักแซ่บจักนัว
แต่ตัวนั้นข้างในเขาซับของคุณอีกทอดนึง
มากินมากินมากิน
ต้นต้นนิ้ว